วนเตือนภัยอย่างหนักกลุ่มก้อนพายุวิภาขนาดมหึมากำลังจะถล่มไทย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตาไปอย่างยิ่งเลยนะครับเมื่อกรมอุตุได้ประกาศเตือนฉบับที่สี่ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจากการคาดการณ์ของโมเดลหลายๆสำนักนะครับพายุวิภานะครับได้ก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดมหึมาเลยครับหลังจากที่ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับฝนมีการกระจายตัวภาคเหนือภาคอีสานและทั่วทั่วประเทศนะครับกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับไม่ค่อยแรงครับมีแต่ลมและก็ฝนปล่อยๆนะครับแต่วันนี้นะครับเมื่อเวลาแปดโมงของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับพายุวิภานะครับได้ดึงดูดความชื้นจากทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานประเทศลาวประเทศเมียนมาตอนบนนะครับของทุกประเทศได้มีการดึงความชื้นมารวมกันที่กลุ่มก้อนของวิภานี้นะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับกำลังเคลื่อนตัวมาประเทศไทยอย่างรุนแรงอย่างเร็วนะครับคาดว่านะครับการเดินทางของพายุวิภานี้นะครับจะเดินทางมาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับความแรงของลมนะครับที่จะพัดพากลุ่มก้อนพายุมาหาประเทศไทยนะครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือทั้งภาคภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนกลางและตอนบนและรวมถึงภาคตะวันออกทั้งภาคนะครับแล้วก็รวมไปถึงภาคใต้ฝั่งทะเลทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยนะครับก็ต้องควรระวังอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ใกล้ชายฝั่งอาจจะเกิดคลื่นลมแรงคลื่นทะเลลมกันโชกได้นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือที่อยู่ใกล้ภูเขาที่อยู่พื้นที่แม่น้ำเก่าก็ต้องควรระวังน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มด้วยนะครับน้ำท่วมฉับพลันอาจจะมาแบบที่เรายังไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็เตือนภัยจากพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับไม่ควรอยู่ในที่โล่งไม่ควรอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ควรอยู่ป้ายโฆษณานะครับเพราะพายุวิภาชนิดนี้นะครับจากการคาดการณ์ของโมเดลหลายๆสำนักนะครับจะมีลมกันโชกค่อนข้างแรงนะครับความแรงของลมอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอาจจะพัดต้นไม้หักป้ายโฆษณาลมพัดหลังคาบ้านเรือนของท่านกระจุยกระจายนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงบ้านเรือนต่ำควรยกของออกจากที่ต่ำขึ้นให้ขึ้นที่สูงให้เร็วที่สุดนะครับไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมามันจะยุ่งยากกันนะครับอาจจะมีความเสียหายมากกว่าที่เราคาดการไว้ก็ได้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมพายุวิภาขนาดมหึมาที่กำลังจะเข้ามาหาไทยในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับคาดการจากโมเดลหลายๆสำนักนะครับจะไม่ได้มาตู้มเดียวนะครับจะทยอยมานะครับเป็นละลอกละลอกนะครับหางจะมาก่อนนะครับแล้วก็มาตัวชุดใหญ่นะครับแล้วก็ไปหัวชุดเล็กนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการมาของพายุวิภานะครับก็คือมันจะมาเป็นละลอกละคอกแล้วครับแล้วมาตกนานๆตกยาวๆนะครับคาดว่าจะลากยาวประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยครับสิ่งที่น่ากลัวก็คือจุดนี้แหละครับมันจะเกิดการสะสมของปริมาณน้ำฝนนะครับทำให้พื้นดินอิ่มตัวน้ำก็จะไม่มีที่ซึมซับนั่นแหละครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับจุดนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยครับภาคอีสานก็น่าเป็นห่วงเช่นกันนะครับเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่โล่งเป็นพื้นนานะครับลมจากกันโชกแรงจากเมื่อช่วงหลายๆปีที่เกิดพายุในภาคอีสานนะครับจะเกิดความเสียหายอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะบ้านเรือนนะครับพัดหลังคากระเด็นพัดบ้านเรือนเสียหายโดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งกีดขวางหรือชะลอความแรงของลมนะครับจะเสียหายอย่างหนักเลยครับ ขอให้พี่น้องป้องกันดีกว่าแก้นะครับ พี่น้องที่อยู่ทางภาคตะวันออกด้านรับลมเช่นกันนะครับ อาจจะเกิดทั้งภาคเลยนะครับ ทุกจังหวัดเตรียมตัวรับมือลมกรรโชกแรงได้เลยนะครับ และพี่น้องที่อยู่ใกล้ชายฝั่งขอบทะเลนะครับ ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพี่น้องที่ใช้เรือในการเดินเรือในการหาปลาหรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเดินเรือนะครับ ไม่ควรเดินเรือในในช่วงนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ใช้เรือเล็กนะครับ ควรงดออกจากฝั่งเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับส่วนทางด้านที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นถึง สองถึงสาม เมตรเลยครับ ไม่ควรอยู่ใกล้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ทางภาคใต้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากภาคภาคตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ใกล้ขอบทะเลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เป็นเพียงการคาดการณ์จากดาวเทียมเท่านั้นนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ขอให้พี่น้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องเองนะครับ